อย่างเงี้ยจริงครับบ่มีลูกเซาลี่เซาติ๊กนี่ไปตัดจากบุญมาฆ่าตลอดเนาะ
อันบ่มีลูกแห่ตัดหยดบุญ เตาปูปลา
ป่า
บ่มีหมองก็ทำบ้านนี้มีหมองก็ไปไล่
เอาเข้ามา
อืมเอามาเบิ่งได้ก็ย่างเบิ่งแห้งก็มา
เนี่ย
ผู้หญิงก็เฮ็ดเป็นเอ้าผู้หญิง
พี่ยังก็เป็นน้องก็เฮ็ดเป็น
เอามองอันยาวบ่เอาเอามองสั้นสำนี้ของผู้หญิงเราเฮ็ดได้ปลาก็ย่างเบิ่งแห้งก็เป้มา
อืม อืมอืม เนี่ย
ไปค่ายแด่ไปกินแด่
เออ เออ ตาวน้องก็ขึ้นฟันเอา
ตาวน้องก็น้อง คืนกับฟัน
เออ
ลงไปค่าย
เนี่ย
อันเป็นเปลือกขนาดค่ะบอกเอาแต่เป็นแกนหั่น
อาจจะเป็นแก่นั่นเนี่ย
เอาเอาพยางหันใส่ใส่เป้มา
เออ
สบาย
เอา
ทำหน่อยเนี่ยโอ้ยยาก
นี่ เอาแต่แกนเอาแต่ตัวหน้ามันมาเลยเนาะอืม สบายดีเนาะที่ว่าตอนนี้เราก็จะได้ออกเดินทางไปเยี่ยมเยือนพี่น้องเผ่าตองเหลืองในตอนเช้าๆเนาะ ที่ว่าอากาศยัง หมอกยังตกอยู่เนาะ
ชวนอยู่ใช่ไหม
เราจะได้เดินทาง ไปหาพี่น้องเผ่าตองเหลือง นี่ ตอนนี้ก็ออกแต่เช้าเลยเนาะเดินทางไปกันทุกคนแต่ มีห้า พี่น้องเผ่าตองเหลืองก็น่าจะใช้เวลาอยู่ สามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงเนาะแล้วก็ระยะทางก็จะร้อยยี่สิบกิโลเมตร แต่เขาออกมาเนี่ยเช้าๆนะเจ็ดโมงเจ็ดโมงแล้วเนาะตอนนี้เนาะ อากาศหมอกก็ยังลงอยู่อุณหภูมิประมาณ อ่าสิบแปดองศาเนาะอากาศหนาวเย็นเนาะช่วงนี้ อากาศแม่ของเราอากาศเย็นแล้วเนาะเนี่ยทุกคนก็ตื่นแต่เช้าได้ไปให้ไปนา โอ้คักบาทเนี่ย ตอนนี้ก็มาแวะตลาดน้ำปุ้ยนิดนึง ได้ซื้อตะเกียงให้อัน สติ๊กไปเอาย่างคุณ รถท่าเอาเอาแม่แก้ว
กินดิ กินแล้วเอา
เออ
เอาไปจิ้นตัวจิ้นเหรอ
เขาเอาไปชุบแป้งเอามาถั่ว
อ่ะย่าง นี่คือตลาดน้ำปุ้ยนะก็เป็นตลาดย่างอยู่ โอ้รถนี่ขับบอกกลับเอารถนี้เรื่องนี้บ่ดอกจำปางามเนาะ เทียบไฟฟ้า เนี่ย รถนี้ก็ได้ ฮะ โอเค
คนทำไม ยังกินกัน
ได้อันตะเกียงนะ เห็นไหม ใส่ลังรถที่ โอ้ขี้ฝุ่นเต็มรถเนี่ย มาไว้ที่ไอ้มาไว้ที่ เอามาไหมเนี่ย แต่นี่ฮะสติ๊กแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเตรียมไปเฮ็ด ขนมจีนเนาะ
ขนมจีน
ขนมจีน มาอัดก่อนใกล้ๆ โอ้ย บ่ได้มันคาโอ้บ่ได้บ่ได้มันคาเนี่ยลุกไปเถอะทำได้ไหม มาฮัลโหล โอเค อ่ะ ปูนออกปอกเราไปกันต่อแล้วละโอเคนะครับกลับมาฮอด เขตบ้าน หน้าอุ้มเนาะเพราะว่าไกลสิฮอดแล้ว บ้านหน้าอุ้ม เขตเรียมเขตปลูกกันน่ะยางพารา เอ้ยต้นปาล์ม
มามือตื้อๆจนแล้ว
ปากกยากด้วยนะ ตันตัน
เขามีคนแจ้งเขาเอา
โอ้ ตัวนี้คือแสดงมาไว้ อ๋อตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงพี่น้องเขาตรงเรื่องแล้วเนาะ เดินทางมายาวไกล ให้กระปุนกินกันมาเนี่ย ก็จะกินกระปุนอิ่มแล้วแหละ
ออกไปปลดแล้วคำน้อย เฮ็ด
เอ๊ะนักตีทางน้ำมันออกเด้
ตีทางหน้าคำน้อยเฮ็ด
อืม หาฟืนเอาไว้เด้อเด้อปานนั้นเด้อเอามาไล่ๆเด้อตอนลูกตัวนี้คือแก้วเอาให้เด้อ <laughs> ดีแล้วสติ๊กเนี่ยเนาะ สมเสยแล้วเริ่มเป็นคนหูผู้ดีแล้ว บ่ได้พาลูกเข้าป่าละ คำน้อยก็บ่อยู่เนาะเมื่อได้มาคำน้อยนะ
เออ
เมื่อได้มา คำน้อยนะ
คำน้อยบ่เห็นมาเนี่ยไปเตียน
คำน้อยเข้าไปซอกตัดเข้าไปได้ไปซอกตัดยัดบุญยัดไงยังละเข้าไปโลกกิน
เข้าไปยัง เออเรากินละผู้เดียว
อืมผู้เดียว อันไปก็ต้องพุ่นก็มีหยดบุญ
ชี้มือ
แต่บ่ไปเนาะ
ตาวก็มี
มา
ปูก็มี
แต่บ่ไปเนาะบ่ไปเนาะ
ตังก็มี
แล้วคำน้อยไปทางใด
คำน้อยก็ไปห้วยห้างหัน
อืม
อันเฮาไปเฮาก็ได้เอามาปูอันนี้บ่ไปลูก
เฮ้ยบ่ไปเฮ็ดลูกให้แอวจะเด้บ่ไปแหละ
ยศบุญ
ลูกย่างก่อน
แดอันเป็น
ลูกใหญ่ก่อน
อืม
เขาเมาไว้นี้
ลูกใหญ่ก็ข้างนั้นไปตัด
หาลูกหาลูกย่างไปน่ะคนใดก่อนหนีไปแล้วเจี้ยไปเนี่ย
เจี๊ยไปตัดหยดบุญยาก
โอ้ เออยาก จริงครับบ่มีลูกเซาลี่เซาติ๊กนี่ไปตัดจากบุญมาฆ่าตลอดเนาะ
อันบ่มีลูกแห่ตัดหยดบุญ เตาปูปลา
ป่า
บ่มีมองก็ทำบ้านนี้มีมองก็ไปไล่
เอาเข้ามา
เอามาเบิ่งได้ก็ย่างเบิ่งแห้งก็มา
เนี่ย
ผู้หญิงก็เฮ็ดเป็นเอ้าผู้หญิง
พี่ยังก็เป็นน้องก็เฮ็ดเป็น
เอามองอันยาวบ่เอาเอามองสั้นสำนี้ของผู้หญิงเราเฮ็ดได้ปลาก็ย่างเบิ่งแห้งก็เป้มา
อืม อืมอืม เนี่ยเออ
ไปค่ายแด่ไปกินแด่
เออ ตาวน้องก็ขึ้นฟันเอา
ตาน้องก็น้อง คืนกับฟัน
เออ
ลงไปค่าย
เนี่ย
อันเป็นเปลือกขนาดค่ะบอกเอาแต่เป็นแกนหั่น
อาจจะเป็นแก่นั่นเนี่ย
เอา เอาพยางหันใส่ใส่เป้มา
เออ
สบาย
เอา
ทำหน่อยเนี่ยโอ้ยยาก
นี่ เอาแต่แกนเอาแต่ตัวหน้ามันมาเลยเนาะอืม ตอนนี้บ่ได้ไปเอาแล้วเนาะ
ดินี่แถบบ่ไปเอามีลูก
เออเขาลูกง่ายก่อนบ่ไปเอาเขาแหละ
ใหญ่ก่อนหลังไปเอา
พี่วีว่าบ่ให้เข้าป่าเถอะช่วงเนี้ยให้เบิ่งบุญรอดก่อน มีแต่ว่าห้าฝืนห้าย่างมาอนามัยนะบาทนี้ แล้วก็เฮ็ดหยังเฮ็ดซอยเข้าเนาะแล้วก็แล้ว
ไปแล้ว
อืมตอนนี้จุดประสงค์หลักๆก็แม่นอยากให้เซาติ๊กนี่อยู่นี่แหละบ่ให้ไปป่าเถอะ พี่วีซื้อโทรศัพท์ให้เลยเด้อเนาะให้อยู่นี่ก่อน ให้บุญรอดง่ายก่อนค่อยไป
ลูก
ให้บุญรอดย่างนำคนใดก่อนค่อยว่าแล้วค่อยไปหากิน
ลูก ใหญ่ ช่วงช่วงก้อนอย่างย่างไปน้ำก้น
อืมแล้วให้ลูกไปตัดเอาน้ำเนาะ
ตัด
คันคันย่างก็เป็นเลยเนาะตัดเป็นเอาเนาะ
ใหญ่มากอะตัดเป็น
อืมให้ไปตัดตาวได้ไปห้าปลาน่ะแม่เนาะเฮ็ดสอนให้ลูกเด้อบัดนั้นเด้อ สอนให้ลูกห้าปลาห้าปูแล้วก็เอาตาวได้เฮ็ดบุญเด้อเนาะ
เน็ดบุญตาว
อืม
ไว้ล้อม ไว้ล้อม
แม่ก็ แม่ยัง
ไว้ล้อม
ไหว้ล้อม
อืม
ไหว้นะ
อืม
น้องน้องทกดึงเอาเนี่ย ยาวบ่
บ่ยาวไว้ล้อมนี่สั้น ตัวเยอะเอืออายชับนี่แซ่บเอ้า
สะคานเนี่ย น้องคงบ่สะคานบ่
ชึกคานน้องก็ฮู้ไว้ล้อมน้องก็ฮู้
เออสะคานใดบ่สะคานไล่บ่เฮ็ดนั่นน่ะ
มันบ่มี
มีแต่ไว้ล้อม มันยังไว้ล้อมเป็นจังได๋
ไว้ล้อม
มันเป็นอะไรเอามาให้ยังกิน
ก็จี้กินก็แซ่บอายคือหยดบุญนั่นแหละ
เออคือจัดบุญหั่น
อืม
นี่เอิ้นเอิ้นไว้ล้อม
เอิ้นไว้ล้อม
ไหว้ล้อมตี
ไว้ล้อม
เออเออไหว้ล้อม มันตัวใหญ่นี่
ตัวเนื้อ
อืม ไหว้ล้อมนี่ไหว้ใหญ่ นั่นก็แซ่บเนาะ
แซ่บคือหยดบุญไว้ล้อม
อ่าตาวก็แซ่บเนาะ
เต้าก็แซ่บมักข้อก็แซ่บ
เดี๋ยวนี้มะกอก็เป็นเนาะ
มักข้อบ่มี
บ่มีละ
บ่เป็น
อืม
เอาที่ยอดมันนี่แซ่บ
โอ้เอาเอาเอายอดมันมันก็บ่มีมากหากินเนาะตัดหมด <laughs> โอ้รอดมาแล้ว
สบายดี สบายดีก่อนลุง
เออมันกินลูกซีนนี่
เอา จะข้ามเลย ไป
โอ้แต่ปัดปัดปัดเอาสุกเก็บบ่คักก็ได้
เอาลูกอยากไป
ให้ยัง
บ่ให้ เขาจะไปเข้าห้องน้ำ
เออน่ะโอ้เสื้อเทบ่เทเนี่ย
ลูกซีนปะเนี่ย ปิ้งลูกซีนไป
นี่กินปีลูกซีนนี่
เกลือไปนวดน้ำตาลเนี่ยเอาไว้เด้อเอาไว้ใส่กินหัวกินเด้อ
แกเอาออกหนึ่ง
เออ เอาทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ก้าวคำว่าสบายดี